เจาะเบื้องหลังสนามบินเตโช ความภาคภูมิใจของกัมพูชา นี่คือความภาคภูมิใจและประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชา สมเด็จเตโชฮุนเซนประธานวุฒิสภา และผู้นำตลอดกาลของกัมพูชา รวมถึงยังเป็นผู้ที่เปลี่ยนชื่อ ความภาคภูมิใจครั้งล่าสุดของกัมพูชานี้ จากสนามบินนานาชาตินิวพนมเปญไปเป็นสนามบินนานาชาติเตโชกรุงตราขเมา ซึ่งคาดว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 30 ล้านคนต่อปี รวมถึงพุ่งชนเป้าหมายส่งเสริมการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุนเพื่อยกระดับประเทศกัมพูชาให้ก้าวกระโดดไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูง หรือประเทศที่มีรายได้ 12,536 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 390,000 บาทต่อคนต่อปี ภายในปี 2050 หากแต่กว่าที่จะกลายมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าความภาคภูมิใจ และประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชา ตามนิยามของฮุนเซนนั้น สนามบินนานาชาติเตโชกรุงตาขเมาต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคอะไรกันมาบ้างนะ วันนี้เราลองไปสำรวจความพยายามฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายที่ว่ากันดู ที่มาชื่อสนามบิน ในช่วงต้นโครงการหลังรัฐบาลกัมพูชาอนุมัติให้มีการก่อสร้างในช่วงปี 2018 นั้น เดิมทีมีชื่อว่าสนามบินนานาชาตินิวพนมเปญ ก่อนที่ฮุนเซนจะยอมรับผ่านสื่อของกัมพูชาเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมปี 2021 ว่าตนเองได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อสนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินนานาชาติเตโชกรุงตาขเมา โดยอ้างว่าบรรดาศักดิ์เตโชที่ถูกนำมาตั้งชื่อสนามบินนั้นไม่ได้หมายถึงตนเองที่ได้รับบรรดาศักดิ์ดังกล่าวเพียงผู้เดียวแต่หมายถึงอดีตวีรบุรุษกัมพูชาในอดีตหลายต่อหลายคนที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์นี้ ขณะเดียวกันผู้นำตลอดกาลของชาวเขมรยังได้กล่าวอ้างในการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นอีกด้วยว่าสนามบินแห่งนี้เป็นสนามบินที่สร้างขึ้นด้วยทุนภายในประเทศและจะบริหารงานโดยชาวกัมพูชาเท่านั้น พร้อมกับยกสโลแกนเขมร can do it หรือเขมรทำได้ที่ตัวเองคิดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังของชาวเขมรต่อการสร้างมรดกทางวัฒนธรรมและสิ่งก่อสร้างโบราณของชาติที่สำคัญสำคัญตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาเพื่อปลุกเร้าชาวเขมรให้รู้สึกภาคภูมิใจกับสนามบินแห่งใหม่นี้ด้วย ทุนสร้างสนามบิน อ้างอิงจากรายงานของสินหัวไฟแนนซ์เมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2025 ระบุว่าสนามบินนานาชาติเตโชกรุงทาคาเมาซึ่งใช้เงินลงทุนรวม 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 47,000 ล้านบาท ไม่รวมค่าที่ดินนั้นอยู่ภายใต้การบริหารของบริษัทร่วมทุน Cambodia Airport Investment หรือ CAIC ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัท Overseas Cambodia Investment Corp หรือ OCIC บริษัทลงทุนชั้นนำและกลุ่มบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ในกัมพูชา ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2000 และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศกัมพูชา ผ่านการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ และสำนักกิจการการบินพลเรือนกัมพูชาหรือ SSCA ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลด้านกิจการการบินพลเรือนและท่าอากาศยานต่างๆ ภายในประเทศกัมพูชา โดยบริษัท OCIC จะเข้าถือหุ้นในสัดส่วน 90% ส่วนอีก 10% เป็นของ SSCA สำหรับแหล่งเงินทุนที่นำมาใช้ในการก่อสร้างสนามบินเตโชนั้นมีรายงานว่ามากกว่า 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 35,000 ล้านบาทนั้น มาจากเงินกู้ของสถาบันการเงินต่างชาติหลายแห่ง เช่น ABA Bank ซึ่งเป็นธนาคารชั้นนำของแคนาดา Cathay United Bank ของสิงคโปร์ Mega International Commercial Bank ของไต้หวัน และ Prince Bank ซึ่งเป็นสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศกัมพูชา ทั้งนี้ในจำนวนเงินทุน 1,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้น มากถึง 444 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 14,000 ล้านบาท มาจากการระดมทุนผ่านการขายพันธบัตรที่ออกโดย CAIC และค้ำประกันโดย OCIC ส่วนอีก 280 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 8,900 ล้านบาทนั้น ถูกระบุว่าเป็นเงินทุนของ OCIC อย่างไรก็ดีเป็นที่น่าสังเกตว่ารายงานของสื่อกัมพูชาเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2025 ระบุว่าสนามบินนานาชาติเตโชกรุงตะขมาวอยู่ภายใต้โครงการแบบสร้างและดำเนินการโอน หรือ Build Operate Transfer โดย OCIC ถือหุ้นในสัดส่วน 51% ส่วนธนาคารเพื่อการพัฒนาจีน ถือครองหุ้นในสัดส่วน 49%อีกทั้งธนาคารเพื่อการพัฒนาของจีนจะได้รับสิทธิ์ควบคุมท่าอากาศยานแห่งนี้เป็นเวลา 50 ปี ในฐานะส่วนหนึ่งของโครงการ 1 แถบ 1 เส้นทาง ซึ่งขัดแย้งกับรายงานของสื่อกัมพูชาเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2024 ซึ่งระบุว่าในขณะที่การก่อสร้างสำเร็จไปได้เพียงประมาณ 65% นั้น ข้อตกลงเงินกู้จากธนาคารเพื่อการพัฒนาของจีนกับ OCIC นั้นได้ถูกยกเลิกไปในปี 2021 จนเป็นผลให้ OCIC ต้องหันไปออกพันธบัตรเพื่อระดมเงินทุนเพิ่มเติม ขณะที่รายงานดังกล่าวยังระบุด้วยว่าสำนักกิจการการบินพลเรือนกัมพูชาได้ออกแถลงการยืนยันด้วยว่าโครงการดังกล่าวไม่ได้อาศัยเพียงบริษัทจากประเทศจีนเท่านั้น แต่มีบริษัทต่างชาติเข้าร่วมการก่อสร้างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา อังกฤษ ฝรั่งเศส สิงคโปร์ ฮ่องกง หรือเกาหลีใต้ ขับไล่ประชาชน อ้างอิงข้อมูลจาก Business and Human Rights Rescue Center องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มุ่งเน้นงานด้านสิทธิมนุษยชน ระบุว่านับตั้งแต่มีการประกาศสร้างสนามบินเตโชในช่วงปี 2018 เป็นต้นมา ได้ทำให้ราคาที่ดินในจังหวัดกันดารซึ่งเดิมอยู่ที่เพียง 10 ดอลลาร์สหรัฐต่อตารางเมตร หรือประมาณ 318 บาท ได้พุ่งขึ้นเป็น 60-70 ดอลลาร์สหรัฐต่อตารางเมตร หรือประมาณ 1,900 ถึง 2,200 บาท ส่วนที่ดินซึ่งติดกับถนนสายหลักนั้น ได้พุ่งขึ้นสูงถึง 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อตารางเมตรทันที หรือประมาณ 31,000 บาท ซึ่งราคาที่ดินที่พุ่งสูงขึ้นนี้ ได้ทำให้เกิดปัญหาการจ่ายเงินชดเชยให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างทันที เนื่องจากตัวเลขที่ทางการกัมพูชาเสนอให้ ซึ่งอยู่ที่เพียง 8 ดอลลาร์สหรัฐต่อตารางเมตร หรือประมาณ 254 บาท ถูกมองว่าต่ำซะยิ่งกว่าราคาสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งอยู่เหนือที่ดินเสียอีก ในขณะที่ข้อเสนอแลกเปลี่ยนที่ดินนั้น ก็กลับได้ที่ดินที่ทั้งห่างไกล ราคาถูก และดินไม่อุดมสมบูรณ์ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือเงื่อนระยะเวลาสำหรับการย้ายออกจากที่ดิน ก็ยังมีเวลาน้อยเกินไปอีกด้วย โดยเหตุนี้จึงนำไปสู่การชุมนุมประท้วงปิดถนน การจับกุมคุมขัง การขับไล่ และการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลอย่างชุลมุนวุ่นวายในช่วงระหว่างปี 2021 ถึง 2024 ตามมา อย่างไรก็ดีเป็นที่น่าสังเกตว่า รายงานดังกล่าว รายงานความคืบหน้าจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2024 เท่านั้น ซึ่งรายงานสุดท้ายยังระบุเพียงว่ามีชาวบ้านมากกว่า 80 คน ยังคงรวมตัวกันประท้วงที่สนามบินเตโช ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ในขณะที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ของทางการกัมพูชาระบุว่าได้ดำเนินการจ่ายเงินชดเชยให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่แล้ว และเหลือที่ดินอีกเพียงประมาณ 5% เท่านั้นที่ยังไม่ได้ข้อสรุป ผู้ดูแลสนามบินเตโช บริษัท Overseas Cambodia Investment Corp หรือ OCIC ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของออกยาดรปุงเคียวเซ นักธุรกิจชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนที่พูดได้ถึง 8 ภาษา คือภาษาเขมร อังกฤษ ฝรั่งเศส ไทย กวงตุ้ง แมนดาริน แต้จิ๋ว และเวียดนาม ซึ่งเพิ่งเดินทางจากประเทศแคนาดากลับคืนสู่มาตุภูมิในปี 1990 จากนั้นจึงค่อยๆ วางรากฐานทางธุรกิจด้วยการลงทุนตั้งบริษัท Canada Gold and Trust Corporation จนกระทั่งนำไปสู่การก่อตั้งธนาคาร Canada Bank หนึ่งในธนาคารพาณิชย์ที่น่าเชื่อถือที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศกัมพูชา จากนั้นในปี 2000 จึงได้มีการก่อตั้งบริษัท Overseas Cambodia Investment Corp หรือ OCIC เพื่อลงทุนในโครงการต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจภาคการเงิน ประกันภัย โรงแรม โรงเรียน โรงพยาบาล อสังหาริมทรัพย์ และอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ รวมไปจนกระทั่งถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ของประเทศกัมพูชา ที่มีมูลค่ารวมกันมากกว่า 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4.7 แสนล้านบาท และปัจจุบันยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทร่วมทุน Cambodia Airport Investment หรือ CAIC ซึ่งดูแลสนามบินนานาชาติเตโชกรุงตาขเมา ซึ่งรัฐบาลกัมพูชาหมายมั่นปั้นมือสำหรับการเสริมสร้างการเชื่อมต่อระดับภูมิภาค และสนับสนุนความทะเยอทะยานของฮุนเซน ในการนำพาประเทศไปสู่ความเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่กำลังเติบโต โดยเหตุนี้นอกจากจะได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ออกยาแล้ว ปุงเคียวเซยังได้รับมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากราชบัณฑิตยสถานกัมพูชา ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ด้วย เบื้องลึกปุงเคียวเซ เว็บไซต์เปิดเผยข้อมูลลับ WikiLeaks ที่มีการเผยแพร่ในเดือนกรกฎาคมปี 2011 ระบุว่า ออกยาดรปุงเคียวเซเกิดที่กรุงพนมเปญในปี 1946 ก่อนจะหลบหนีภัยสงครามกลางเมืองออกจากประเทศกัมพูชาในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 ไปยังเมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดา จากนั้นจึงได้ค่อยๆ สร้างฐานะจากธุรกิจเทรดทองคำ จากนั้นเมื่อเดินทางกลับคืนสู่ประเทศกัมพูชาได้มีการก่อตั้งแคนาเดียแบงก์ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ซึ่งสามารถระดมเงินฝากจากชาวเขมรได้มากถึง 1 ใน 4 ของจำนวนบัญชีเงินฝากทั้งหมดในประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของโรงแรมระดับ Luxury Independence Beach Resort ในจังหวัดพระสีหนุ และศูนย์การค้าสุดหรูหราซอย่าช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ในกรุงพนมเปญด้วย ด้าน connection ทางการเมืองนั้นข้อมูลดังกล่าวนี้ระบุว่าออกญาดรปุงเคียวเซ เป็นประธาน Foreign Trade Bank of Cambodia สมาคมธนาคารกัมพูชา ที่ปรึกษาหอการค้ากัมพูชา และที่ปรึกษาของฮุนเซน ในสมัยที่ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วย ทั้งนี้วิกิลีกส์ได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้อย่างน่าสนใจด้วยว่า ออกญาดร. Pung Kheav Se เป็นหนึ่งใน 19 มหาเศรษฐีของกัมพูชา ที่มีความใกล้ชิดกับฮุนเซน ผ่านการมีส่วนร่วมในกิจกรรม การกุศล และการบริจาคเงินก้อนโตให้กับพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP รวมถึงการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ผ่านการแต่งงานระหว่างคนในครอบครัว เพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ในการทำธุรกิจต่างๆในประเทศกัมพูชา ทั้งนี้ทั้งหมดนี้เป็นเพียงข้อมูลในส่วนแรกของสนามบินแห่งความภาคภูมิใจของชาวเขมรเท่านั้น หากคุณสนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมส่วนที่เหลือได้ในตอนต่อไปเร็วๆนี้ มาถึงตรงนี้คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ช่วยกันคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงาน Trustnews ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ